ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรหนูข่าวเช่นเคยนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้นะคะจะมาตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดสำหรับพายุแกมีนะคะว่าจะส่งผลทำให้ฝนตกในจังหวัดไหนพื้นที่ไหนบ้างคุณผู้ชมร่วมกันให้ข้อมูลมาได้นะคะผ่านหน้าจอฮาร์ดคอข่าวของเราว่าที่บ้านของคุณที่ทำงานของคุณฝนตกหรือเปล่าส่งมาได้นะคะทาง เอส เอ็ม เอส สี่ หนึ่ง ห้า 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 เรายังคงมีของรางวัลมอบให้เช่นเคยจับรางวัลสิ้นเดือนนะคะและเราจะมาตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกันในขณะนี้นะคะกับท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาดรสมชายใบม่วงค่ะซึ่งขณะนี้นะคะท่านรองอธิบดีอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะท่านรองอธิบดีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเขมสรครับสมชายครับ
ค่ะล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้สำหรับพายุแกมีเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
เออตอนนี้พายุแกมีนะครับได้อ่อนตัวนะครับจากพายุ depression นะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว
ค่ะ
นะฮะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วปกคลุมอยู่ทางด้านตะวันตกของภาคกลางครับ
ค่ะ
แล้วก็กำลังเคลื่อนตัวเข้าแนวร่องมรสุม นะฮะคาดว่าจะเข้าสู่อ่าวมัตตบันประเทศพม่าในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่เก้า แต่ว่าก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวมัตตบันประเทศพม่าในวันพรุ่งนี้นะครับก็ยังมีฤทธิ์เดชอยู่ทำให้บริเวณภาคกลางตอนล่างนะครับของบ้านเราภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนยังคงจะมีฝนตกหนาแน่นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งได้ในระยะวันนี้กับพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้ก็ตกตกหยุดหยุดนะคะท่านรองอธิบดีคะนี่ก็เป็นอิทธิพลจากแกมีหรือเปล่าคะ
สาเหตุจากใช่ครับสาเหตุจากตัวนี้ครับ
ค่ะตอนนี้คนก็กังวลใจนอกเหนือจากแกมีก็กังวลเรื่องของพระพิรุณด้วยตรงนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงไหมคะ
คงไม่เกี่ยวครับเพราะพิรุณเนี่ยนะครับตอนนี้พัฒนาขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วและน่าจะพัฒนาขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นต่อไป แต่ทางแนวทางการเดินของพายุพระพิรุณเนี่ยนะครับแนวทางการเคลื่อนตัวเนี่ยนะครับจะเคลื่อนตัวขนานกับประเทศฟิลิปปินส์ไปทางเหนือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเฉียดทางเหนือของประเทศฟิลิปปินส์นิดนึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะบ่ายโฉมหน้าเข้าไปสู่ประเทศไต้หวันครับแล้วก็ออกไปสู่ญี่ปุ่นครับจะไม่มีผลกระทบกับลมฟ้าอากาศของบ้านเราครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะอย่างแกมีที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่รุนแรงหรือไม่รุนแรงยังไงคะท่านรองอธิบดีคะ
คือหย่อมความกดอากาศต่ำแกมีเนี่ยอ่อนตัวมาจากพายุ depression นะครับคงจำได้ว่ามันเริ่มจากเป็นโซนร้อนแล้วก็อ่อนกำลังลงเป็นพายุ
ค่ะ
depression และหย่อมอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็กำลังอ่อนลงอยู่อยู่อีกเพราะฉะนั้นลักษณะการหมุนวนของกระแสลมหรือความเร็วลมรอบศูนย์กลางก็ยังมีอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับยังมีอยู่ก็สร้างอิทธิพลทำให้มีฝนตกหนัก ได้บางแห่งในวันนี้ครับที่เห็นครึ้มๆอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับก็เป็นอิทธิพลจากพายุแกมีทั้งนั้นเลยครับ
ค่ะ ค่ะที่ท่านรองอธิบดีบอกว่าจะไปเมียนมาพรุ่งนี้แล้วหมายความว่าฝนจะหยุดตกพรุ่งนี้เลยไหมคะสำหรับบ้านเรา
ไม่ครับไม่ครับคือพายุแกมีเนี่ยนะครับพอเคลื่อนตัวเข้าสู่ร่องมรสุมลงสู่ทะเลอันดามันประเทศพม่าอ่าวมัตตบันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยพอลงไปในทะเลครับอาจจะได้รับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออาหารไปหล่อเลี้ยงคือความชื้นของอากาศกระแสลมอาจจะปั่นๆอยู่ตรงนั้นอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นอิทธิพลเนี่ยจะทำให้ซีกตะวันตกของบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรี นะครับเพชรบุรีอาจจะประจวบคีรีขันธ์ด้วย ยังจะมีฝนตกต่อไปได้ในวันที่เก้าอีกวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะและกรุงเทพมหานครล่ะคะจะตกอีกสักกี่วันคะ
อาจจะมีอยู่บ้างครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งสักประมาณครึ่งวันอักครึ่งวันแล้วกันครึ่งเช้าพอค่ำๆมีแกมีขยับออกไปแล้วก็จะน้อยลงไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าไม่รุนแรงเหมือนที่กังวลใจกันไหมคะ
โชคดีครับที่ไม่รุนแรงเหมือนที่กังวลใจ
ค่ะ ค่ะแบบนี้นอกเหนือจากแกมีเราต้องเฝ้าระวังพายุลูกอื่นๆอีกไหมคะตามรายงานข่าวบางกระแสก็บอกว่านี่เป็นลูกแรกและลูกสุดท้ายและจะไม่มีละตกลงแล้วจะมีอีกไหมคะ
คือโดยจริงๆแล้วถ้ามองนะครับน่าจะเป็นลูกสุดท้ายของประเทศไทยตอนบน
ค่ะ
คือในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเพราะประเทศไทยเราแบ่งเป็นตอนบนกับตอนล่างนะครับน่าจะเป็นลูกสุดท้ายของประเทศไทยตอนบน
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าในอนาคตยังมีโอกาสมีพายุเข้าประเทศไทยไหมมีโอกาสอีกหนึ่งเดือนครึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
คือจะไปสิ้นสุดเดือนพฤศจิกาแต่ว่าถ้าหากมีพายุเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในหนึ่งเดือนครึ่งที่เหลือเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเข้ามาสู่ประเทศไทยเราทางตอนตอนล่างนะครับตอนภาคใต้ตอนล่างคือภาคใต้ฝั่งเกาะสมุยครับ ทางด้านนั้นครับมีโอกาสที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเข้าทางชุมพรหรือว่าถ้าทางก็ทางสุราษฎร์ธานีมีโอกาสยังมีโอกาสอยู่ครับ
อืม ค่ะก็คือต้องเฝ้าระวังไปจนถึงช่วงเดือนพฤศจิกายน
ถูกต้องครับ
ค่ะส่วนหลังจากนี้นะคะหลังจากแกมีผ่านพ้นไปตอนนี้บางจังหวัดอากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วนะคะตามรายงานข่าววันนี้ที่เป็นข่าวใหญ่บอกว่าเป็นไปได้หิมะจะตกในบ้านเราท่านรองอธิบดีว่ายังไงคะ
ครับผม ไม่มีครับ ตามทฤษฎีอุตุนิยมวิทยาและวิชาการอุตุนิยมวิทยาเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมีพายุหิมะตกในบ้านเราจะมีหิมะตกในบ้านเราตามทฤษฎีแล้ววิชาการเป็นไปไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะแต่อากาศที่จะเย็นจะเย็นขนาดไหนคะ
จะมีก็เฉพาะน้ำค้างแข็งเท่านั้นเองครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าปีนี้จะเย็นกว่าปีที่แล้วแล้วก็จะเย็นลงมากจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ
เออยังบอกไม่ได้ครับ จะบอกได้ก็ต่อเมื่อมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือลงมาชัดเจนถึงจะบอกได้ครับถ้าอยู่ตอนนี้ปลายตอนช่วงปลายตรงนี้จะบอกไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ยาวนานเกินกว่า สามสี่ เดือนนี่บอกชัดเจนไม่ได้ครับบอกแต่เพียงคร่าวๆได้ว่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วครับ
ค่ะดังนั้นณตอนนี้ก็ไม่มีพื้นที่ไหนที่น่าเป็นห่วงมากใช่ไหมคะสำหรับผลกระทบที่เกิดจากแกมี
ครับ ครับผม ไม่มีครับ
ค่ะประชาชนสบายใจได้นะคะ
สบายใจได้เลยครับ
ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากท่านรองอธิบดีเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับแกมีนะคะและเมื่อสักครู่นี้ท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกไปแล้วนะคะว่าได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะคะแต่ว่าหลายจังหวัดเขาก็ไม่ประมาทนะคะมีการเฝ้าระวังกันมาอย่างต่อเนื่องอย่างทางประจวบคีรีขันธ์มีการสั่งการทุกหน่วยงานนะคะเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนจังหวัดราชบุรีตลอดทั้งวันนะคะสภาพอากาศบนท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆฝนมีน้ำท่วมขังบางจุดนะคะปริมาณน้ำในแม่น้ำแม่กลองตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ นายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยหนึ่งในยี่สิบห้าจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุแกมีโดยได้เตรียมความพร้อมระบบบริหารจัดการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินโดยแบ่งพื้นที่เสี่ยงภัยออกเป็นสามจุดนะคะได้แก่พื้นที่เชิงเขาฝั่งตะวันตกตั้งแต่อำเภอหัวหินถึงอำเภอบางสะพานน้อยโดยเฉพาะตำบลห้วยสัตว์ใหญ่พื้นที่ราบลุ่มในเขตตัวเมืองหัวหินและอำเภอเมืองรวมไปถึงพื้นที่ริมทะเลซึ่งได้รับการแจ้งเตือนว่าช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคมนี้ให้ระวังคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินซึ่งก็มีการแจ้งเตือนประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะงดลงเล่นน้ำบริเวณชายหาดในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะพร้อมย้ำให้ทางอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำงานเชิงรุกตลอดจนขอความร่วมมือประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะขณะที่ชาวประมงเรือเล็กชายฝั่งต่างพาเรือกันหลบพายุในคลองบางนางรมและเขาชุมชนตามม่องลายนะคะในเขตเทศบาลเมืองประจวบแล้วกว่าร้อยลำเลยค่ะไปดูที่จังหวัดราชบุรีกันบ้างค่ะสภาพอากาศก็ยังคงเต็มไปด้วยเมฆฝนที่ฝนตกตลอดทั้งวันนะคะทำให้พื้นที่ราบลุ่มไร่นารวมถึงถนนหลายสายมีน้ำท่วมขังสูงโดยเฉพาะที่อำเภอสวนผึ้งฝนตกตลอดทั้งวันค่ะบางพื้นที่น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ไหลลงคลองลำพาชีโดยเฉพาะห้วยต่างๆนะคะอย่างเช่นห้วยคอกหมูห้วยพุรกรรมห้วยบ่อหวีห้วยน้ำหนักที่รับน้ำจากอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีลงสู่คลองลำพาชีบวกกับน้ำป่าที่ไหลลงมาจากเทือกเขาตะนาวศรีทางฝั่งเมียนมาถ้าฝนยังไม่หยุดนะคะอาจทำให้สวนผึ้งนั้นเกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันหน่วยงานภาครัฐและอบตเขามีการประกาศแจ้งเตือนประชาชนนะคะว่าต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะและถึงแม้ว่าสถานการณ์พายุแกมีจะไม่ได้รุนแรงเหมือนที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นโชคดีของประชาชนแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเขาก็เตรียมพร้อมรับมือกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะระดับน้ำในลำคลองไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นนะคะแต่ว่าชาวบ้านชุมชนริมคลองห้วยพรมโหซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมขังเขาบอกว่ามีการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนตกกันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งวันนี้คุณวริศดาหารภูมิลงพื้นที่ไปปักหลักติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่นั่นจากคุณวริศดาค่ะเชิญค่ะ
นี่คือสภาพปริมาณน้ำคลองห้วยพรหมโหดของระบายน้ำสายหลักของอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งปริมาณน้ำได้มีการลดระดับลงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางเทศบาลได้พยายามเร่งระบายน้ำออกไปยังประเทศกัมพูชา สิบแปด ชุมชนริมคลองห้วยพรหมโหดเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขังที่เจ้าหน้าที่รัฐเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะหากน้ำในคลองเอ่อล้นทะลักเข้าท่วมชุมชนเพียงนิดเดียวมวลน้ำมหาศาลที่มีจะเข้าท่วมทุกพื้นที่ในอำเภออรัญญประเทศ
ตอนนี้สภาพของน้ำก็ระบายออกไปฝั่งกัมพูชาเยอะมากแล้ว คิดว่าความเป็นห่วงกับประชาชนในการน้ำท่วมครั้งนี้คงเหลือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เราก็มีการเตรียมกระสอบทรายเผื่อเหตุฉุกเฉินไว้นะครับ เตรียมศูนย์ บรรเทาทุกข์สำหรับชาวบ้านที่โดนน้ำแล้วก็ไม่มีที่พักอาศัยครับ
การเปิดประตูระบายน้ำที่กั้นพรมแดนไทยกัมพูชาเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญที่จะช่วยให้ประชาชนในพื้นที่รอดพ้นจากวิกฤตสถานการณ์น้ำท่วมโดยขณะนี้ได้มีการเปิดประตูระบายน้ำไปแล้วเจ็ดบานจากจำนวนเก้าบานทำให้น้ำในคลองพรหมโหดลดระดับลงไปเกือบสามเมตรจากระดับตลิ่งนอกจากนี้ทางเทศบาลยังเตรียมติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องกำจัดสิ่งปฏิกูลป้องกันขยะกีดขวางทางไหลของน้ำ ระยองสโมสรหนึ่งในชาวบ้านชุมชนวัดเกาะชุมชนริมคลองห้วยพรหมโหดได้เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาให้ทีมข่าวฟังแม้ว่าตลอดช่วงเช้าของวันนี้ฝนจะไม่ตกหนักอย่างที่เธอกังวลแต่เธอก็ไม่ประมาทคอยเฝ้าระวังพื้นที่อย่างใกล้ชิด แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมขังในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วจะยังไม่เป็นที่น่าเป็นห่วงอย่างที่หลายฝ่ายกังวลแต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังคงเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เปลี่ยนชั้นหรือเปลี่ยนอะไรที่มันเคยโดนน้ำท่วมแล้วพังไปก็เปลี่ยนมันเป็นวัสดุที่คงทนกับน้ำแล้วก็มีการป้องกันโดยการสร้างอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อืมเราคือเราสร้างเป็นยังไงอธิบายนิด
เป็นถาวรเลยครับก็คือป้องกันน้ำครั้งต่อไปที่คาดว่าจะมีมาอีก
เขากลัวเขาออกมาไม่ได้ เขาก็ซื้อไป
ของอะไรบ้าง
แล้วพวกขนมพวกมาม่าไวไว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม้ว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมขังและผลกระทบของพายุแกมีจะคลี่คลายลงแต่ชาวบ้านอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วก็ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิด ณัฐดนัยธรรมานุวัฒน์ถ่ายภาพวริดาหารภูมิฮาร์ดคอข่าวรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณวริดาและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาในช่วงของ Hard Issue เราจะมาติดตามบทเรียนที่เกิดขึ้นจากมหาอุทกภัยเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะในเรื่องของการประท้วงของประชาชนในช่วงน้ำท่วมเขาประท้วงกันเรื่องอะไรประท้วงกันหนักขนาดไหนแก้ปัญหาอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
บัตรสินเชื่อเกษตรกรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ลูกค้าธกสขอรับบัตรวันนี้ที่ธกสทุกสาขา กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ทุกเรื่องการประชุมและงานแสดงสินค้ากด หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ที เซ พี Call Center
ท้องเสีย ปวดท้อง แน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาว ตรากระต่ายบินสิคะ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เปิดฟ้าใสเพื่อโลกสวย ท่าอากาศยานดอนเมืองมีคลังสินค้าในท่าอากาศยานจำนวนทั้งสิ้น ห้า อาคาร ปัจจุบันเปิดให้บริการ สอง อาคาร ประกอบด้วยอาคารคลังสินค้าภายในประเทศ ดำเนินการโดยสายการบินนกแอร์ และอาคารคลังสินค้าที่ หนึ่ง ให้บริการคลังสินค้าระหว่างประเทศ ในรูปแบบของโรงพักสินค้า ดำเนินการโดยบริษัท บี เอฟ เอส Cargo ดี เอ็ม เค จำกัด โดยแบ่งประเภทสินค้าที่ให้บริการคือ สินค้าทั่วไป สินค้าเน่าเสียง่าย และสินค้ามีมูลค่า โดยได้มีการจัดเตรียมห้องมั่นคง และห้องปรับอุณหภูมิ เพื่อให้บริการสินค้ามีมูลค่า และสินค้าเน่าเสียง่าย พร้อมกันนี้ยังมีพื้นที่แยกเฉพาะ เพื่อจัดเก็บสินค้าอันตราย หรือ Dangerous Goods อีกด้วย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
อย่าหักโหมนะตา ตา ตาเป็นอะไรคะ
ไม่ต้องกลัวนะหัวใจตาอยู่ในมือยายอยู่แล้ว
อยู่ในมือคนนั้นต่างหาก
ลดความหวานลงหน่อยนะครับ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
I love you.
ทำไรอ่ะ
คนหลงรักด้วยนะห่วงมาก
ส่งรักผ่านเน็ตไม่จำกัด
รักทำให้ตาบอด
ด้วยแพ็คเสริมอินเทอร์เน็ตแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทร ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สองหนึ่งสี่เหลี่ยม สมัครถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ลุ้นดูบอลฟรีที่สเปน Happy
Warner Brothers Pictures ภาคภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์แอคชั่น thriller ระทึกแห่งปี กับแผนปฏิบัติการชิงตัวประกัน พลิกฟ้า หนีสุดนรกเบนเอฟเฟล็กอาร์โก้ แผนฉกฟ้าแลบลวงสถานโลก สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
สามมิตรกรีนพาวเวอร์กระบะ ซี เอ็น จี สอง ระบบที่วาง สาม ถังในแชสซีรายแรกของไทย หนึ่งเดียวที่ได้รับสิทธิบัตรระดับสากล ระบบ ซี เอ็น จี ที่ได้รับมาตรฐานยูโร รายแรกที่กล้ารับประกัน ห้า ปี หรือ สองแสน กิโลเมตร มั่นใจกับ สามมิตรกรีนพาวเวอร์พลังที่เป็นมิตร
สู่งานเทศกาลยิ่งใหญ่รถบรรลือโลก Furniture Fashion Food Festival สัมผัสบรรยากาศเฟอร์นิเจอร์หรูและสวนไม้สวย อัญมณีเลอค่า อาหารนานาเลิศรส อลังการกับงาน Wedding Festival งานวิวาห์เพื่อคู่รัก และงาน Baby and Family Festival ที่เด็กๆต้องตื่นเต้นกับของเด็กเล่นมากมาย เผชิญหน้ากับมหกรรมของใช้เศรษฐีครั้งที่สาม และงานมหกรรมบันเทิงเที่ยวทั่วไทยครั้งที่ห้า จัดเต็มเทศกาลรถบรรลือโลกรวมไว้ในงานเดียว หกถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ แปด ฮอลล์เต็ม ณ อิมแพคเมืองทองธานี
กลับเข้าสู่ช่วง Hard Issue นะคะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าขณะนี้ประชาชนก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วนะคะว่าปีนี้น้ำจะไม่ท่วมหนักเหมือนกับมหาอุทกภัยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่จากปัญหาที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่าเป็นบทเรียนสำหรับปีต่อๆไปในช่วง Hard Issue วันนี้เรามีผลการศึกษาจากคณะทำงานยุทธศาสตร์สันติวิธีค่ะเขามีการศึกษาเรื่องของการประท้วงของประชาชนในห้วงสถานการณ์อุทกภัยเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะว่าการประท้วงแต่ละครั้งวิกฤตขนาดไหนประเด็นการประท้วงคืออะไรและมีวิธีการรับมือและแก้ปัญหากันอย่างไรติดตามในรายงานพิเศษจากคุณณัฐราวุฒิเมืองสุขนะคะวันนี้นำเสนอในตอนที่มีชื่อว่าแผนแก้ปัญหาการขัดแย้งในสถานการณ์อุทกภัยติดตามจากคุณณัฐราวุฒิค่ะ
ภาพการประท้วงเพื่อให้เปิดแนวบิ๊กแบ็กที่บริเวณแยกคปอเมื่อปีก่อนเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ประชาชนออกมาร่วมแสดงออกด้วยอารมณ์โกรธเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเปิดแนวกระสอบทรายยักษ์หรือบิ๊กแบ็กเพื่อช่วยบรรเทาระดับน้ำที่ท่วมสูงและขังมาเป็นระยะเวลานานท้ายที่สุดเมื่อไม่มีการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีการแสดงออกครั้งนี้จึงจบลงด้วยการช่วยกันรื้อแนวบิ๊กแบ็กด้วยตนเอง ภาพเหล่านี้คือการแสดงออกในสภาวะวิกฤตอันเป็นหนึ่งในข้อค้นพบจากการศึกษาของคณะทำงานยุทธศาสตร์สันติวิธีในการศึกษาปัญหาความขัดแย้งช่วงเกิดมหาอุทกภัยเมื่อปีก่อนผู้คนมีปฏิกิริยาต่อวิกฤตที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งอย่างไรและมีสิ่งใดบ้างที่สังคมไทยจะสามารถทำเพื่อบรรเทาความเสียหายและความทุกข์ยากของผู้ที่ลุกขึ้นมาประท้วงในห้วงเวลาของการประสบภัยรวมทั้งการป้องกันไม่ให้มีความรุนแรงเกิดขึ้น โดยผลการศึกษาพบว่ามีเหตุการณ์ประท้วงรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก เหตุการณ์จำนวนผู้ประท้วงเฉลี่ย สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนต่อเหตุการณ์อยู่ในพื้นที่กรุงเทพ สามสิบห้า ครั้ง ปทุมธานี สามสิบสอง ครั้ง พระนครศรีอยุธยา สิบเจ็ด ครั้ง มีความรุนแรงเกิดขึ้นแปดเหตุการณ์ ทั้งการทะเลาะวิวาท เหตุยิง และเหตุระเบิด มีผู้บาดเจ็บถึง เก้า ราย ผู้ประท้วงส่วนใหญ่เป็นชาวบ้าน รองลงมาคือเกษตรกร และคนของพรรคการเมือง ซึ่งยังพบว่ามีข้อเรียกร้องถึง สี่ ระดับคือระดับความเปราะบาง ซึ่งเป็นการเตรียมรับมือน้ำท่วมที่ไร้ประสิทธิภาพ ระดับสภาวะวิกฤตที่มีการทลายแนวกั้นน้ำ เปิดประตูน้ำ และเร่งบริหารจัดการน้ำท่วม ระดับสภาวะฟื้นฟู และสุดท้ายคือระดับที่เป็นปัญหาการบริหารจัดการของภาครัฐ ซึ่งหากไม่ถูกจัดการก็จะเข้าสู่สภาวะวิกฤตเช่นเดียวกัน นักวิชาการระบุว่าทุกปัญหาทุกการประท้วงประชาชนคาดหวังให้เจ้าหน้าที่ของรัฐส่วนกลางเข้ามาเป็นผู้แก้ไขปัญหาซึ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด
เป็นที่เราเราเลือกใช้เรื่อง จริงๆมันควรจะวิเคราะห์จากข่าวทุกครั้ง ว่ามัน มันคลิกยังไง ตอนแรกนึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องการเมือง
ในขณะเดียวกันก็ไม่เห็นความพร้อมรับมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่ประท้วงกัน ซึ่งจริง ไม่ได้สะท้อนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นอบตอบจต่างๆเนี่ยจะเป็นองค์กรที่ถูกร้องเรียนเนี่ยน้อย ตรงนี้สะท้อนอะไรสะท้อนว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพวกนี้เขาทำงานใกล้ชิดกับภาคประชาชนมากเขาเอ่อเรียกว่า ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับประชาชนมาตลอดร่วมทุกข์ร่วมยากเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าในแง่ของเชิงของการป้องกันความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วไม่ให้มันรุนแรงเนี่ย รัฐบาลควรทำงานกับกลุ่มคนเหล่านี้ให้มากนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจในการศึกษาความขัดแย้งในห้วงวิกฤตอุทกภัยปีที่ผ่านมาก็คือในจำนวนการประท้วงทั้งหมดผู้ประท้วงมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเมื่อใช้การเจรจาหรือใช้คนกลางในขณะที่การเผชิญหน้าโดยตรงกลับประสบความสำเร็จน้อยกว่า
การรวมตัวของชาวบ้านเนี่ยมีความสำคัญการรู้เท่าทันข้อมูลมีความสำคัญถ้ามองในมุมกลับเนี่ยนะครับเพราะเราพบว่าบทบาทของข้อมูลข่าวสารที่ไปไม่ถึงไม่เพียงพอไม่สม่ำเสมอกันและความน่าเชื่อถือมันทำให้ความคาดหวังของของชาวบ้านเนี่ยไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อความคาดหวังมันไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ว่า เอ่อเวลาการแก้ปัญหามันก็จะบอกความยุติธรรมในกระบวนการจัดการแก้ปัญหามันเกิดอะไรขึ้น
บทสรุปของผลการศึกษาครั้งนี้ระบุว่าการประท้วงของประชาชนคือการส่งสัญญาณสภาวะเปราะบางที่ตนเองประสบเตือนให้ตระหนักถึงสภาวะวิกฤตที่กำลังมาถึงและคาดหวังให้รัฐส่วนกลางเข้ามาเป็นผู้แก้ไขปัญหา สิ่งที่ต้องเตรียมรับมือคือการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพเตรียมความพร้อมคนที่จะเข้าไปเป็นตัวกลางในการเจรจาดังที่ปรากฏในมหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้สะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อรัฐน้อยลงรัฐจึงจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการเตรียมรับมือความขัดแย้งที่ก่อตัวขึ้นพร้อมๆกับระดับน้ำที่เพิ่มขึ้น น้ำเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลท่วมหรือไม่ท่วมจึงอาจไม่ใช่คำถามที่น่าสนใจที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะรับมือกับผลกระทบที่ตามมาหลังจากน้ำท่วมอย่างไร อุกฤษเหล่าสินชัยถ่ายภาพณัฐราวุฒิเมืองสุขฮาร์ดคอข่าวรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณณัฐราวุฒิและทีมข่าวด้วยนะคะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้าเรากลับมาในช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอข่าวค่ะ
สินเชื่อรถหมุนเงินมีเงินสดมีรถขับอนุมัติเร็วที่กรุงไทยทุกสาขาโดยกรุงไทยธุรกิจลีสซิ่ง ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า สาม แปด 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 เมื่อไอใช้อาปาเช่อย่าแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
บำรุงร่างกายด้วยเฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง
เราเชื่อว่าเราเป็นกระต่ายและอีกหลายคนเป็นเต่า เราก้าวหน้าไม่แพ้ใครในภูมิภาค ยุคนี้ สามจี สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เปลี่ยนผู้ตามให้เป็นผู้นำได้โดยไม่รู้ตัว เตรียมก้าวสู่มาตรฐานใหม่ สิบหก ตุลาคมนี้วันประมูล สามจี คลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ โดยกสทช.โอกาสครั้งสำคัญของคนไทยที่จะได้ใช้ สามจี มาตรฐานโลก
ใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Joy Your way Your choice.
ที่บ้านหลังนี้ความรู้สึกดีๆ ยังคงสดใสไม่จืดจาง ด้วยสีดูลักซ์อินสปาย
บ้านยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
แล้วคุณล่ะเหมือนเดิมหรือเปล่า
ผมก็เหมือนสีบ้านนั่นแหละ ไม่เคยเปลี่ยน
สวยสดใสยาวนาน สีดูลักซ์อินสปาย
บางคนยอมเดินทางไกลมาเพื่อให้ได้เห็นภาพแห่งความสำเร็จ บางคนมาเพื่อฟังคำคำเดียว บางคนได้กลับมาหาความมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตอีกครั้ง ทุกความปรารถนาเป็นไปได้ดังใจ เราภูมิใจการบินไทยของเรา ไม่จบ
ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับ อุ่นใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ผ่านมือถือด้วยกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
นี่คือการดำเนินชีวิตแบบวิถีชุมชนแบบพึ่งตนเองของผู้คนบ้านห้วยกรวด ตำบลคลองเรือ อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี จากภูมิปัญญาดั้งเดิมที่มีอยู่ในท้องถิ่น พัฒนากรจากกรมการพัฒนาชุมชน ได้เข้ามาขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการสร้างความรู้ผ่านเวทีประชาคม และส่งเสริมให้ชาวบ้านได้รู้หลักการพัฒนาตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ เพื่อให้เกิดประโยชน์ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ มีเงินออม จนประสบความสำเร็จเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ระดับพออยู่พอกิน ปัจจุบันผู้คนที่บ้านห้วยกรวด สามารถต่อยอดสู่การสร้างอาชีพหมุนเวียนเกื้อหนุนกันได้อย่างยั่งยืน ห้าสิบ ปีกรมการพัฒนาชุมชน อุทิศตน พัฒนาคน สร้างชุมชนอย่างยั่งยืน
หมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะเราจะลากันไปที่ภาพของถนนบ้านเรือนประชาชนกว่าหนึ่งร้อยหกสิบหลังคาเรือนที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะได้รับอิทธิพลจากพายุแกมีค่ะทำให้เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะแล้วก็ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมสูงแล้วล่ะค่ะลากันไปที่ภาพนี้และกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ เอส เอ็ม เอส ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ